พี่ชื่ออะไรคะ
เป็นต่อครับ
ช่วยแนะนำเพื่อนให้รู้จักหน่อยได้ไหมคะ
ไม่ใช่มึงไม่ใช่มึงกูสิ
ไม่ใช่พี่อะค่ะ คนชื่อยมอะค่ะ
เอา
หิวไหมคะ
ท้องร้องเลยล่ะ
ไปกันเลยไหมคะ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ผม SDT กลับมาแล้วนะครับกับรายการแกะตัวอย่างเป็นต่อ กับเป็นต่อ อี พี ที่ เจ็ด ครับผม ยังไม่หยุดไม่หย่อนนะฮะ ตัวอย่างครั้งนี้เรียกว่าแหม่เซอร์ไพรส์สุดๆครับผมเกิดอะไรขึ้นกับพี่ยมกันแน่นะฮะ ก่อนไปแกะตัวอย่างการรบกวนเพื่อนๆ กดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลยฮะ
ชื่ออะไรคะ
เป็นต่อครับ
แนะนำเพื่อนให้รู้จักหน่อยได้ไหมคะ
พามพาม
ต้องขอลองชิมหน่อยได้ไหมคะว่า จะอร่อยหรือเปล่า
เอาเรื่องราวของตัวอย่างมันเปิดเผยแค่ที่บางบานะฮะ น่าจะมีฉากนึงแหละ แต่ครั้งนี้เนี่ย เอาพลิกๆมาก่อนเลย คือเรื่องราวที่บางบางเนี่ย พี่ยมพี่ต่อแล้วก็พี่วอกนะฮะ มากินเหล้ากันอยู่ที่นั่นนั่นแหละครับผม เหมือนเดิมสเต็ปเคยๆ ครั้งนี้มันแปลกไปฮะ สาวๆที่เข้ามาล้วนแล้วแต่ชอบพี่ยม ให้พี่เป็นต่อติดต่อให้เพื่อนพี่โสดไหม อะไรอย่างเงี้ยนะฮะสุดท้ายพี่ยมนี่เรียกว่ามันทำไมดูขาขึ้น <laughs> ดูฮอตแปลกๆนะฮะ โดยเฉพาะมีคำพูดว่าแผนใครก็ช่าง กูเอาไว้ก่อน <laughs> วิ่งตามไปที่ห้องน้ำ ไม่รู้ไปทำอะไรไม่รู้นะฮะ และครั้งนี้เนี่ยมีสาวๆถึงสามคนนะ
ที่ยิ้มให้พี่ชอบพี่เหรอครับ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมันเกิดอะไรขึ้นกับกูวะเนี่ยกูบอกไว้เลยนะแผนใครก็ช่าง กูยอมตาย นี่ปะวะ แปลกว่ะ
สามคนนะเพื่อนๆ สามคนที่เข้ามาเพื่อแบบมากระดีกระดากับพี่ยมอ่ะ ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นกันแน่ เพราะพี่เป็นต่อเองแกก็บอกเฮ้ยมันแปลกๆว่ะ คำว่าพี่เป็นต่อพูดว่ามันแปลกๆเนี่ย เชื่อเถอะครับ ไม่มีอะไรปกติแน่นอน เอ้า เรามาลองเดากันดูครับ ต้องเป็นแผนอย่างแน่นอน ไม่ใช่ว่าพี่ยมไปเอ่อหาหมอเสน่ห์หรือ <laughs> หรือดีดน้ำมันพายมาหรืออะไรไม่ใช่อย่างแน่นอนนะผมแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต้องเป็นแผนอย่างแน่นอน แต่เป็นแผนใคร คิดได้แค่ไม่เยอะหรอกฮะ ประมาณสัก สองสาม อย่าง หนึ่ง แผนพี่ยมก่อนเองเลยครับ คือจ้างผู้หญิงมาให้เหมือนกับแบบว่ามาแกล้งชอบ เพื่ออะไรสักอย่างหนึ่งก็ไม่รู้แหละ อาจจะเกี่ยวกับเจมินไหมอ่ะ อาจจะเกี่ยวกับพี่วอก หรือแม้กระทั่งพี่ต่อไหม อันนี้ต้องเดาๆดูนะฮะว่าเกิดอะไรขึ้น ต่อมาแผนที่สองคือเป็นแผนของเจมินครับเจมินอาจจะลองใจอีกแล้วครับ เพราะว่าพวกนี้ไม่มีอะไรทำกันครับ วันๆก็คอยลองใจว่าผัวจะนอกใจหรือเปล่า อาจจะเป็นเจมินครับอาจจะเป็นเจมินและอันที่สามคือผมว่า พี่วอกอาจจะมีส่วนครับเพราะอะไรเพราะพี่วอกแกล้งจากรอบที่แล้วถูกไหมฮะ แกล้งจากรอบที่แล้วแกก็เลยมาแกล้งซ้ำอีกรอบหนึ่งเพื่ออเล้งกลับมาหรือเปล่าเออหรืออาจจะเป็นไปได้ที่พี่วอกเนี่ยเสียดายเงิน หนึ่งหมื่น ก็เลยอยากจะเอาเงิน หนึ่งหมื่น นั้นคืนโดยไปจ้างสาวๆสักคนละ สองพัน อย่างน้อยก็ได้มาสัก สี่พัน อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะลองเดาๆดูแล้วเพื่อนๆคิดว่าจะเกิดอะไรขึ้นครับถ้าหากฉายจริงขึ้นแล้วถ้าคิดยังไงเห็นมุมไหนอะไรที่แตกต่างไปก็รบกวนคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนี้ครับถ้าชอบคลิปนี้ก็รบกวนกดไปที่ปุ่มไลค์เบาๆครับอย่าลืมกด Subscribe และกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราและทั้งหมดนี้คือ SDT สวัสดีครับ
Wanna keep moving, keep my head up when I act. Head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.